สวัสดีจ้าพบกับกี้ส้มตำแฟมิลี่จ้า มื้อนี้สิมากินอันนี้เด้อ ซุปเห็ด ซุปเห็ดกับอัน หมากตอ หมากสตอใหญ่ๆ แล้วก็มี ปลาทอดนำ มาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง ขอมีดแน่ อยู่ในตะกร้า กินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้กินข้าวอยู่ห้องเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กินข้าวนำกันเด้อทุกคน
กินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ นี่สตอ
มาเด้อจ้า เอฟ ซี กินข้าวนำกันเด้อจ้า
สิพากินลาบเห็ด
ซุปเห็ดขอน
ซุปเห็ดขอน
แม่น แซ่บซุปเห็ดขอนกับอัน
ข้าวเหนียว
อันปลาแห้งทอด มักตอเด้อ
กินกับลูกตอแซ่บๆปลาข้าวฮ้อนมันคือแฉะวะ ข้าวก็แฉะ ฮ้อนแต่ก็แฉะ
เพิ่นตักใหม่ปะ
ใช้ช้อนดีกว่าข้าวติดมือ
มันขอเริ่ม
นี่เห็ดเห็ดน้อยๆเห็ดขอนนะ อืม
อืม
เพราะข้าวติดมือยังเหี่ยอยู่
ขอบคุณกันด้วยทุกคน ซุปเห็ดขอน
ของหมักเลยก่อน สตอ ของแซ่บเลย
ซุปเห็ดขอนแซ่บๆด้วยพี่น้อง
จวด อืม
ช่วงนี้ผมมีคลิปเลย บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยเนาะพี่น้อง เมื่อยกับโควิด
ด้านโควิดหลาย ย้านหลายจนบ่ได้ไปไส อยู่แต่ในร้าน
อันนี้ปลาเนื้ออ่อนทอด กรอบ ไม่แซ่บแท้
อืม
อืม แซ่บหลาย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ประหยัดประหยัด ขายของก็เงียบ โรคก็มาไล่พร้อมอีกต่างหาก อืมอืม
ขออภัย
ของขาดตลาด
เมื่อหน่าจะไปพากินแกงเห็ดละโงก
ตลาดเขาก็เปิดเลยพี่น้อง
อืมตลาดเปิดแล้วน่าจะมีเห็ดละโงกมั้ง
เปิดนาเฮ็ดพอดีตลาดครับ
อยากกินเห็ดละโงกพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ แซ่บหลาย
แซ่บนะเนาะสตอ เม็ดมันใหญ่ดีนะ
ระวังลูกโดดด้วยจ้ะ
กินไปแล้ว ก็เลยหยุดเลยอืม
โดนนะ โดนลูกโดดแล้ว
ถือลูกโดดไปจน หยุดเลยอ่ะ ปอก
อืม
ปอกให้เมียกินก่อน
ตัวเองอะบอกกิน
กินเป็นบ่พี่น้องก็จะเป็นกันอยู่แล้วเนาะ
อืม
มะกะเทนใหญ่
อืม เม็ดมักตะตอ อืม
คนอีสานแถวบ้านนอกเขาฮ้องเม็ดกระถินใหญ่
อืม อืมเผ็ด
อืม ปลานี่ก็กรอบนะ มันกรอบกรอบกรอบ เดี๋ยวลูกโดดแล้ว เดี๋ยวลูกโดดแล้ว หมดแล้ว
ของกินแซ่บขึ้นกับผู้มักเด้อพี่น้อง มักหยังก็แซ่บเนาะ แต่สำหรับผู้ขาแล้วแซ่บทุกอย่างเลยเด้อ
บ้านนี้ต้องหมัก ลูกกระปุก
กินหยังก็มีลูกโดด ลูกโดดกระเทียมผักแซ่บ ขาดอย่างหนึ่งอย่างซุปเห็ดนะถ้าใส่งาคือสิแซ่บ อืม อืม
ลาบเห็ดขอน
อืม ซุป ก้อย
ป้าไปทันที
อืม ชูก็อยู่ใกล้ข้าว อิ่มแล้ว
อืม
แซ่บหลาย หน้าเธอทำไมดูเด็กจัง
ก็หน้าเด็กเนาะ
แม่นบ่
อืม
สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีทุกคนจ้า เมื่อหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อ กี้ส้มตำแฟมิลี่ กับตาชาตินะ กินข้าวด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ